3 2ทำองมพี่ต้องได้ของขวัญด้วยวันนี้ไม่ใช่วันเกิดพี่ต้องหน่อยอำไมพี่ต้องได้ของขวัญทุกครั้งที่ไม่มาเกิดคนอื่นไอ้เนี่ยฉันก็ไม่อยากได้ใครใครเขามีแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรไอ้เนี่ยฉันก็ไม่อยากได้แม่ซื้อพี่ทํ่พี่ไม่ชอบเราใสไ่ไม่สวยแม่เลยไม่ฉันเดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นู่น เป็นของที่พี่เคยใช้แล้วทั้งนั้นทำไมฉันต้องใช้ของนี้เลยได้จากพี่เห็นชัดๆผมแม่ลำเอียงอะไรก็พี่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 เป็นเต็มทุกอ,อย่างเรียนก็เก่งเล่นกีฬาก็เก่งใครไปใครมาไม่เอาอูหนึ่นงพี่เขาฟังฉันนะ่ะตาใจจริง่แฟนพี่รีบพี่ไปผมพี่มันเจอช,อชื่อหลายอารมณ์ันี่พ่อผมไม่มีพิษ พ่อบอกกับอสจะทำให้พ่อสดชื่นยืนอยู่บนเดินเขามีเหมือนพี่เหอนแกนายคนนั้นเตอชื่นเหมือนเสาจะเป็นเสาที่หุ้มทองแต่ก็แข็งทื่อทำมันจะตายโอ้ยเศร้าใจจริงครับโอเค